มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาตัดต่อขาให้ดูนะคะ เนี่ย เราก็จะตัดออกมาเท่ากับความความยาวของลูกค้านะคะ สมมุติว่าลูกค้าตัดตัดออกสี่นิ้ว เราก็ตัดสี่นิ้วเลยนะคะ หมายถึงที่เรา mark กับลูกค้าไว้สามนิ้วหรือสองนิ้ว เราก็ตัดตัดตามนั้นเลย ถ้าเราจะเอามาต่อ พอมาต่อเสร็จแล้วเราก็เลาะออกแบบนี้นะคะ เนี่ย กางออกเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำตัดตัดขอบเนี่ย ตัดขอบเนี่ยตัดออกตัดผ้าที่เราเอาออกนี่นะคะ ให้เหลืออยู่ประมาณ เกือบครึ่งนิ้วอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเราออกจากตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดดูปลายขามันจะแหลมอะค่ะ พอเราตัดขึ้นไปแล้วเขาจะอวบๆเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะใหญ่กว่าแบบ ทีนี้เราก็มาวัด ขาเนี่ยปลายขานี่เท่าไหร่ แล้วอันนี้มันใหญ่เกินเท่าไหร่ทั้งซ่าวัดอยู่ที่ครึ่งเซนค่ะ เซนหนึ่งเลย ทีนี้ช่างซ่าก็จะเอาเข้านะคะ เพื่อจะให้มัน balance กับกับตัวนี้ที่ที่แคบนะคะ เนี่ยบึ๊บมา ดูช่างติดตัดต่อนะคะ เอาซอยสไลด์มานิดๆพอนะคะ
แต่หลายคนมองว่าน่าจะ
เนี่ยค่ะ ซอยขึ้นไปหน่อยๆนะคะเนี่ย
ใจจริงๆ แต่สุดท้ายยุคและแฮมก็ปิดฉากรักหกปีลง
เพราะว่าให้ให้รับกับปลายขานะคะ ที่เราตัดออกเขาจะปลายขาเขาจะเล็ก
ที่สร้างความฮือฮาตั้งแต่รัก
ต้นขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น เราจะทำให้ balance กันนะคะ
ในตอนนั้น
แล้วทีนี้เราก็จะมา
สามีก็ประกาศว่าเลิกรากันแล้ว
ดูตะเข็บฝั่งนี้นะคะ
ช็อกทำให้หลายคนได้เสีย
ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ให้เข้าไปทางเดียวกัน
ก็เกิดดราม่าขึ้นเมื่อสาวพลอยโพสต์รูปตัวเองและลูกๆพร้อมข้อความขอให้ปีเตอร์กลับบ้านและแท็กไปที่
บึ๊บ จะมาโชว์ตัดต่อนะคะ
ไอ จี ของปีเตอร์จนกลายเป็นปมดราม่าร้อนๆว่าปีเตอร์ทิ้งลูกและเมียไปไหนจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงเซ็นใบหย่าและข้อตกลงในการดูแลลูกเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ห้า
เนี่ยค่ะ
และกึ้ง
ผ้ากลับด้านมานะคะ อยู่ด้านนอกในนะคะ
กันซึ่งสาเหตุเป็นเพราะ แต่ไปมาๆเรื่องไม่ได้จบลงแค่นี้เพราะเรื่องถูกโยงไปถึงสองเพื่อนซี้วุ้นเส้นและคริสหอวังที่เจนนี่ตัดขาดความเป็นเพื่อนเพราะดันไปรู้จักกับสาวใหม่ของไฮโซกึ้ง อันดับที่สี่ คบกันมานานถึงหกปีก็ต้องโบกมือบ๊ายบายกันไป ส่วนสาเหตุที่ถูกโยงในตอนนั้นก็ได้รับคำตอบเพียงแค่ว่า สาเหตุ ออกมาเปิดใจผ่านรายการดังว่าที่เลิกในตอนนั้น
เนี่ยค่ะ
เพราะฝ่ายชายนอกใจ
เห็นไหมคะ
ทำให้ชาวเน็ตโยงไปว่าน่าจะหมายถึงหนุ่มมิตรก่อนจะกลายเป็นปมดราม่าแฮชแท็กตัดจบไม่หยุด
ให้ตัวนี้กับตัวนี้ชนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ครอบเลย
ตอนรักกันก็มีกระแสแอนตี้แรงมากๆแต่ทั้งคู่ก็เมาสนโอเค
เย็บเย็บไอตัวนี้ติดกันนะคะ เนี่ย
ฟ้าแลบเพราะเพียงแค่สองปีผ่านไป
ติดกัน ตัวนี้ยังเปิดอยู่เห็นไหมคะ
แถมยังเกิดดราม่าฉาวหนักจนเป็นวงการกับกรณีที่แตงโมและแตงโม
ลูกค้ามา โอ้ยจะทำคลิปซะหน่อย ลูกค้ามา
กระแสข่าวว่าเลิกแต่การเลิกกันครั้งล่าสุด
ลูกค้ามาดูงานเนาะ
เจ๊จ๋า
หวัดดีจ้ากี่ชุดเอ่ย
สั่งประมาณสามสิบสี่ชุด
อ่า อันนี้มีมีไอ้ตีนตุ๊กแกมาไหมลูก
มีตุ๊กแกไม่มีอะค่ะเจ๊
ไม่มีงั้นพี่หาเนาะ
จ้าเจ๊เอาแบบอย่างดีเลยได้ไหม เอาแบบอย่างดีใช้ได้นานๆ
ใช่ ก็ต้องไป
บาท
เออเข้าใจแต่ว่าเราจะไปหาร้านที่เขาขายของให้เราเขาเอาของจีนแดงมา มันจะมีสองสเต็ปเนาะ
เออวัน
คนคนนั้นเขาบอก
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่อันนี้หนูก็ซื้อมาจากจีนแดง
อย่าให้โดน อย่าให้โดนของจีนแดงเขาสั่งไอ้พวกขายอุปกรณ์ safety อ่ะ
เจ๊ ทำทีละถุงก็ได้
อือหือ
ทำแบบนี้แหละ
ก็ยังว่าอยู่อันอันช่วงนี้กำลังทำไอ้กำลังทำชุดจอมโลชุดหมีเออชุดอะไรชุดแค่ชุดก่อนอ่ะเออก็จะทยอยมีมีมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีว่าจะล็อกสเปควันวันที่เท่าไหร่ไหมเราก็จะได้ไอ้เร่งการ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเจ๊เราถ้าเจ๊เสร็จปุ๊บโทรหาหนูเลย
โอเคแต่ว่าไม่มีกำหนดใช่ไหมว่าจะใช้งานสมมติว่าอย่างจอมเขาก็จะบอกว่าวันนั้นวันนี้เขาต้องใช้งานอะไร
ใช่ไม่มีกำหนด อ่าของของ ของลงน่าจะเร่งแต่ของหนูไม่เป็นไรหนูมีใช้อยู่
โอเค อ่าอ่าอ่าได้จ้า นั่นแหละเดี๋ยวจะไปเอาอ่าตีนตุ๊กแกอย่างดีมาให้
พี่บานโทรไปหาหนูเบอร์เบอร์นั้นเลยนะตัวละกี่บาท
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูอะไรก่อน
จ้า
โอ้ย ไม่ยอมหรอกลูกค้าก็มา ลูกค้าก็มา ว่าจะอันนั้นเอาคลิปลูกค้าก็มาคอนแทคเรื่องงานก่อนนะ นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทับนะคะ ลูกค้ามา เดี๋ยวจะแจงงานแล้วก็จะแบ่งงานให้ลูกมือช่วยค่ะ ช่างซ่าก็เป็น อ่า คล้ายๆกับ มีทีมอะค่ะ ช่วยกัน นี่เพื่อนๆที่เขาว่างงานมาช่วย ไอเราก็ทำงานหลักกับโลกสวยไป เราก็เป็นไอเดียที่แบ่งงานให้ลูกมือทำอะค่ะ ต้องช่วยกัน ต้องหาคนช่วย <laughs> เพราะว่างานใหญ่ สี่สิบสามสิบ ตัวนะคะ นี่แหละ ช่างซ่า ไม่งั้นช่างซ่าไม่มีโลกสวยนะ ช่างซ่าต้องออกไอเดียซะส่วนมากนะคะ อ่ะ <laughs> พูดมาก พูดเรื่องจริงอยู่เรื่อยเลยช่างซ่าเนี่ย อ่ะ บึ๊บ นี่ขอบคุณทุกดีสิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ ไม่ว่างานหรือ อ่า อะไรนะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณนะคะ เพราะว่า อ่า สิ่งดีๆ ต้อนรับปีใหม่เริ่ม ดีๆทุกอย่างค่ะ อันนี้คือตัดต่อนะคะ นี่ ถ้าช่างซ่าลุยเองหมด ช่างซ่าไม่มีเวลาโลกสวยค่ะ ต้องบอกไว้ก่อน ช่างซ่าต้องใช้สมองและไอเดีย แล้วก็แบ่งปันให้ลูกมือทำให้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัดต่อนะ ดูดีๆ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ที่ว่าเอารอยเก่ามาต่อเนี่ย เนี่ย แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะคะ บึ๊บ นี่ เหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ริมชนริมนะคะ ตะเข็บต้องไปเหมือนกันนะคะ บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ บึ๊บ นี่ เห็นไหม ตรงเนี้ย เราจะเย็บติดกันแบบนี้ก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ คว่ำลงนี้นะคะ เขาเรียกว่าริมเดิมค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ วิธีตัดต่อขั้นเทพนะคะ ยีนไม่เสียทรงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่างและสิ่งดีๆนะคะ เนี่ยบึ๊บ เนี่ย บึ๊บ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ตัดต่อ เอา เอาริมเดิมมาต่อ เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรอยของ ของขาเดิม แต่ถ้าสมมุติว่าเราพับใหม่ก็จะเรียบๆแบบนี้ไม่สวยเสียทรงนะคะ จะบอก กี่นาทีแล้วล่ะเนี่ย ตะเลิดไหมนะเนี่ย บึ๊บ นี่ โชว์ขาตัดต่อนะคะ เพราะว่าช่างซ่ายังไม่ลงมาทาง อ่า เนี่ย เห็นไหมคะ วิธี วิธี วิธีตัดต่อนะคะ เนี่ย บอกนะคะ เนี่ย เห็นไหม ขาตัดต่อ ตัดที่ดงที่ได้แล้วก็เล็มอะค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ได้รอยเดิม เห็นไหม เก๋ไหมคะ เนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าปลายขาเล็ก เราต้องมาเอาข้างนี้เข้านะคะ เนี่ย เห็นไหม หน่อยนึงเนี่ย ต้องเอาเข้านะคะ อย่าดึงผ้าให้ลังเพื่อจะไปเจอกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผ้าย่นนะคะ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆบอกเพื่อนนะคะ นี่คือขาเก่ามาตัดต่อ แต่ถ้าสมมุติว่าตัดอันเนี้ย แล้วก็พับเลย เห็นไหมคะ สมมุติพับเลย เห็นไหม มันก็จะเรียบ เรียบแบบนี้ ซึ่งมันเสียทรงของยีนนะคะ เขาถึงได้บอกว่าให้ตัดต่อ การตัดต่อมันก็จะได้เกลียวเก่า เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม ก็จะเป็น original ของเขายีนจะไม่เสียทรงอะค่ะ แต่อย่าดึงนะคะ ไม่ว่าปลายจะใหญ่หรือตัวจะใหญ่ เราต้องทำให้ match กันนะคะ อย่า อ่า ล่างเล็ก ไอ้ตัวนี้ใหญ่ อย่าดึงผ้าเพื่อจะให้มันเท่ากันนะคะ ในวงรอบน่ะ คือต้องวัดให้เท่ากัน แล้วก็เย็บให้เสมอ ห้ามมีรอยย่นนะคะ จะสวย เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าเราตัดใหม่ก็จะเรียบแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือคำว่าตัดต่อยีนนะคะ เนี่ย เห็นไหม ตะเข็บต้องตรงตะเข็บนะคะ เนี่ย ได้ขาเก่า original นะคะ นี่คือเทคนิคมาบอกนะคะ lifestyle by somsa มาทำงานให้ดูค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราก็ได้ขายีนเก๋ๆนะคะ เก็บที่ได้ตัดที่ได้ให้เขาค่ะ เรียบร้อยสำหรับการตัดต่อนะคะ ขอบคุณมากมาย see you next to see you next clip นะคะ